ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับลบเพจในเวอร์ชันใหม่นะครับเพจหน้าตาแบบใหม่จะลบยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไปดูกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเปิดเพจของเราขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับไปที่3ขีดนะครับผม ไปที่ฟันเฟือง ไปที่การตั้งค่าเพจนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับเพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาไปที่เมนูเนี่ยครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับกดเข้าไป หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ลบเพจแล้วก็ดำเนินการต่อครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับผม หลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่ออีกครั้งนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านของ Facebook Profile ของเรานะครับกดดำเนินการต่อครับ แล้วก็กดดำเนินการต่ออีกครั้งครับจากนั้นนะครับกดลบเพจนะครับผมเพจของเราสามารถกู้คืนได้นะครับภายใน30วันนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ